สวัสดีค่ะหนูคนอุดรค่ะ วันนี้หนูจะมาทำเมนูผัดไก่กัน
เอ้าใส่เลยกระทะร้อนแล้ว
อันดับที่หนึ่งเราก็ใส่ไก่เลย ใส่ไก่กับลูกชิ้นใช่ไหมนะ
ใช่
นี่นะคะ
มาเดี๋ยวเทใส่ให้กระทะมันร้อนเกินไป นี่อันนี้มันจะไม่กระเด็นเท่าไหร่หรอก
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เอาคน อ่ะ อันนี้มีอะไรบ้างข่าตะไคร้
อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ใช่ไหม
ใบมะกรูด
อันนี้ก็จะเป็นมะกรูด อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ อันนี้อะไรอ่ะ
กระเทียมแล้วก็ ข่า
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะมาใส่เลย
เอาคนบานนี่
เลยเลย
ใบเตยโชว์ฝีมือตอนเช้าๆครับผมสวัสดีครับผมนายแซคพ่อน้องใบเตยครับผม เมนูตอนเช้าๆกับสาวน้อยใบเตย โชว์เมนูอีกแล้วครับโชว์ฝีมือให้ปู หลังจากเฮ็ดเวียกครับผมเมียนหน้าบ้านจักหน้อย ก็มา นึ่งข้าว มานึ่งข้าวแล้วใบเตยก็อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็มาเฮ็ดแนวกินให้ปู่กินครับ ค่อยๆผัดไปให้ลูกชิ้นกับอันนี้มันสุก
ก็ยังออกน้ำไปถึง
แก้ว ออมสินก็มานั่งเบิ่งครับมื้อนี้ ออมสินมานั่งให้กำลังใจเอื้อย <laughs>
มันกระเด็น
ไม่กระเด็นลูกไม่กระเด็น ไม่ได้เปิดไฟแรง ลีลา
ทิ้งไว้เลยไหม
ไม่ต้องคนเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆเลย นี่จะบอกคนอย่างนี้มันค่อยอันนั้นเสียบลงไป เสียบจึ๊กลงแล้วก็พลิกอย่างนี้ อย่างนี้
อ๋อ
เออนั่นแหละ เสียบเออแล้วก็เสียบ เออ แก้ว หน้าตาจริงจังขนาดเลย
<laughs> มีสอง
ทำอะไรกันหลานน้อย
มาแล้วครับครู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครูอาบ
ครูกับหลานน้อยครับผม
อันนี้คั่วไก่
ทำคั่วไก่ ฟาดโช
คั่วไก่ใส่ลูกชิ้นด้วย
เอ้ยจับตะหลิวเออจับตะหลิวต้องจับแบบ
เออต้องพลิกเออนั่นแหละ
สูงพอดีเห็นว่าครับว่าสูงจะเอาเท่ามาหน่อย
พอดีต้อง เอาคั่วให้มันสุกเลย
เอาเลยจวดจวด บ่สุกเป็นเป้าเด้
ฮะ
เป็นเป้าเด้
เป็นเป้าขึ้นหยังอ่ะ
คือ
เป็นก็เป็นผีกระหังเราเป็นผีเป้าผีเป้ามันมักกินดิบบ่ ถ้ามันไม่สุกมันก็จะเป็นเป้า เหมือนปู่นี่เป็นเป้าแล้วปู่ชอบกินดิบ
เขาไออยู่
ปู่กินตายตัวปู่ก็เป็นเป้าอ่ะ
<laughs> ใช่แล้ว
ผีกระหังมาแล้ว
โอ้โหหอม หอมกุ๊บบานเลยบานเลย
ให้มันไหม้เลยไหม
ก็ให้มันแห้งๆก็ได้ผัดไปเรื่อยเดี๋ยวจะใส่น้ำนิดนึง
ใส่น้ำมันหอยยัง
เดี๋ยวให้มันไก่มันสุกก่อนเห็นไหมไก่มันยังอะไรอยู่เบื้องสีผ้าคน นี่ไก่มันยังเป็นแดงๆอยู่เลย เมนูนี้เป็นเมนูที่ใบเตยมักครับ รองจากต้มไก่เพราะว่าเขา มักกินข่ากินแต่ไข่นะครับผม
อะไร
เริ่มจะสุกแล้ว
โดนเหมือนทั้งนั้นเลย
เอาใบเตยมาปรุงเลย ใบเตย มาปรุงเอาน้ำมันหอย
น้ำมันหอยเลยครับ
นะ
นี่
ออมสินมาดูก็ได้เผื่อได้ทำให้ตากับยายกินมาดูกับพี่ใบเตยนี่อันนี้ไม่ได้บอกให้พี่ใบเตยปรุงเองใส่อันนี้ใส่เยอะๆเลยเพราะว่ามันป้าป๋าจะทำให้มันเป็นน้ำมันผัดน้ำมันหอย โอเคเพราะว่าหลายคน
ป๊าป๊าบอกให้เยอะๆไง
เออก็ถูกต้องแล้วใส่ผงชูรสเลย
ไหนอ่ะ
คุณ แม่น
นี่มันผง กาแฟนี่นะ
ผงชูรส
ผงชูรสเหรอหรือว่าผงกาแฟ
พอละมั้ง <laughs> สองส่วนเลย <laughs> ก็เอาซอสมาใส่ แล้วก็เติมน้ำแล้วก็คนให้มันสุกเลย
ยังไม่ทานไม่หวัดเลย
เอาต้องใส่ปรุงเสร็จแล้วก็ใส่น้ำ
แล้วก็อะไร
อันเนี้ย ใส่น้ำนิดนึงก่อน
ใส่น้ำก่อน
นิดพดใส่อีกก็ได้ โอเค แล้วก็คนให้มันเข้ากันแล้วก็รอสุกทีนี้ ป้าป๋าก็เดาเอาก็ประมาณนี้แหละน่าจะใช่โอ้โหเบิ่งหน้าตา
ยายบอกว่าเราเอา
อันนี้เนี่ยป้าป๋าเดาจริงๆอันนี้ของเดาของแท้เลยเนี่ย
ยายก็เดาของแท้ ตาแป๊ะบอกว่าของแท้
เออตาแปะของแท้เนาะ
แต่แปะไข่ไก่
ตาแป๊ะตาแป๊ะตาแป๊ะขายหมู
เป็นไงเหมือนที่กินวันนั้นหรือยัง
รถชนจากรถตาแป๊ะเอี้ยว
เหมือนวันนั้นหรือยัง ฝีมือร้านหน่อยอีกแล้ว
ไก่มันหายแรงยังอ่ะ
หืม
ทำไมวันนี้ตื่นเร็วจังเลย
ที่เราจะได้
อ๋อก็ตื่นอันนี้ตื่นนานแล้วนะเนี่ยตื่นตั้งแต่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้น
เดือดปุ๊บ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 แล้ว
ตื่นเช้ามาก
ป้าจ๋าใส่หอมมันไหม
เดี๋ยวหอมรอใส่ตอนสุกลูก
ยังหลับเลย
หนูชอบน้ำเยอะไหม
เออกินข้าวเลย ตั้งแต่ล ขายตัวเป็นขี้ข้าน
ชอบจำน้ำหลายๆอันบ่
ขี้ข้านแล้วมัน
ถ้าชอบก็ใส่ได้อีกนะ
บ่ต้องขี้ข้านได้ขี้ข้าน
ใช่
อันขี้ข้านนอนตื่นสายไว้
ตั้งใจเหรอ
อ๋อ
ไอ้ยังบ่ทันบ้านเพิ่นแล้ว
ก็หนูชอบจำน้ำเนาะปูก็มักจำน้ำเหมือนกันเนี่ย
ยังไง โอ้ตื่นขึ้นมาเช้าก็ทำโน่นได้เยอะแยะเลย
เนี่ย
บ้านก็สะอาด
เอาคนให้มันเข้ากันแล้วก็รอให้มันเดือดทีนี้ระวัง
โน่
ครูครับ คนมีเรื่องจริงนะ มีเรื่องอะไรกัน
ว่า
พวกนี้นะมีการ์ตูน A E I O U แล้วมีเกม
อืม
มีเกมของคนไทยกับเกมด้วยตุก
มันเป็นคั่วหรือมันเป็นผัดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอให้มันเดือดเดือดแล้วก็ชิมไปช้อนมารอชิม ช้อนเดินช้อนอยู่นี่
มวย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 
ป้าป๋าใหญ่มอง <laughs> เด็กหน่อยตามภาษาเด็กหน่อยครับ เฮ็ดจริงเนี่ยก็เล่นเล่นไปมันก็ ใบเตยมาชิมดูใบเตย เดี๋ยวเป่า คนๆนั่นเหรอลูก คนเอาทั้งเทิงลงไปทั้งใต้
เมื่อไหร่ไก่มันจะสุก
มันจะไม่สุกนานๆมั้ง
เอาชิมดู ใส่น้ำตาลเอ้ยลืมใส่น้ำตาลเอาถือช้อนเลยไม่ร้อน ก็ปาเป่าแล้ว ได้ยังใส่ไหมน้ำตาล ใช่ปะ หรือว่าจางใส่ซอสอีกไหม
เป็นจานยังไงก็ไม่รู้
จางหนูก็ใส่ซอสเพิ่มความนัว หรือว่าใส่น้ำปลาก็ได้ใส่ซอสก็ได้
เอาใส่น้ำปลา
แล้วแต่ได้หมดหรือว่าเกลือก็ได้
เกลือ เอาเกลือ ชัดแกะ
อันนี้ผงชูรสเกลืออีกป๋องนึงกลัวฝาสีชมพูน่ะ เออ
ก็ไม่บอกว่ามันขาวชมพู
ใส่สักครึ่งช้อนก็พอเด้อเกลือมันเค็มเด้
อะไรเหรอ
โอเค
เลียว แหม
จะเค็มจริงๆเหรอ
แหม
ก็ชิมดูสิ <laughs>
เอาไว้กินกับมะม่วงเลย
ใช่ไหม
หรือว่ากินกับมะม่วงเค็มๆอร่อยอร่อยเนี่ย
นี่ครับผมฝีมือใบเตยบ่มีตัดต่อเลยครับผมทำ
คุณครูครับ ป๊าป๊าครับ
ครับผม
ผมถึงเคยไปเก็บ
ที่บ้านเพื่อน
เบอร์รี่อยู่ หลังบ้าน
อ๋อเหรอครับ
เก็บของ ของคุณครู
เอาใบเตยมา
เขา
เอาใบเตยมาใส่หอมเลยเสร็จแล้ว
นี่แล้วเราก็
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวชิมเอาใส่หอมแล้วก็ชิมดูอีกทีเนาะว่ามันนัวไหม ไม่ต้องใส่น้ำตาลใช่ไหมเพราะว่าอะไร ไม่ต้องใส่น้ำตาลใช่ไหมเพราะว่าอะไร
จะให้ใส่เนี่ย
ไม่ต้องใส่เพราะป่าว่ามันก็อร่อยแล้วนะ
แฟนที่พี่บอลสีเขียวก็
อ่ะ คนคนคนแล้วก็ชิมดูอีกทีเพราะว่าเราใส่เกลือแล้ว อือหือ สุดยอดครับผมมือนี่ โอเคครับ อ้าวซิมเบิงนัวเราไป เอานี่ช้อนเดี๋ยวตักให้ โอ้โหน่ากินครับ
นี่ก็ต้มไก่เรียกคั่วไก่เอ้ยไก่
อ่ะชิมดูเป่าๆนิดนึงนะแล้วก็แตะๆดู
อร่อยมาก
เป็นไง นัวหรือยัง พอดียัง
พอดีแล้ว
โอเคป้าป๋ามาชิมนะ
น้าเอิญบอกว่านัวมากก็ผัด
โอเค เอาปิดคลิปให้หน่อยเสร็จแล้วเสนอเมน
เมื่อูนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ เราจะมาทำ กับข้าวให้ดูใหม่นะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย